สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตรทุกคน เพื่อนๆชาวเกษตรที่ขึ้นทะเบียนไว้มาฟังข่าวดีกันเลยค่ะ ธกสพร้อมโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท รวม สาม เดือนแก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน สิบ ล้านราย ธกสพร้อมโอนเงินบรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ให้กับเกษตรกร สิบ ล้านราย รายละ ห้าพัน บาท ต่อเดือนเป็นระยะเวลา สาม เดือน รวม วงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท ตามฐานข้อมูลทะเบียนเกษตรกรจากกระทรวงเกษตรกรและสหกรณ์ ที่ที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว โดยโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรง ทั้งบัญชีเงินฝากที่มี กับธกส หรือบัญชีที่มีกับธนาคารอื่น คาดเริ่มทยอยโอนตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ประมาณ หนึ่ง ล้านคนต่อวัน นายอภิรมย์ สุขประเสริฐ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส เปิดเผยว่าตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เห็นชอบให้ดำเนินมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า โดยจ่ายเงินให้แก่ครัวเรือนเกษตรกร ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับหน่วยงานของรัฐ รายละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน พฤษภาถึงกรกฎาคม หกสาม จำนวน สิบ ล้านรายวงเงินงบประมาณ จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งขั้นตอนการจ่ายเงินดังกล่าว ธกสจะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนที่ผ่านการตรวจ ตรวจสอบแล้วจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ในกรณีเกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธนาคารธกสแล้วสามารถ ใช้ บัญชีเงินฝากเดิมได้โดยไม่ต้อง มาเปิดบัญชีใหม่ ส่วนเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกสสามารถแจ้งบัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธกส อ่า ธกสใดก็ได้ผ่านเว็บไซต์อ่าของธกส ได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปค่ะ หลังจากการอ่าหลังจากระบบประมวลข้อมูลและตรวจสอบบัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการ ซึ่งจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับความช่วยเหลือในมาตรการ เราไม่ทิ้งกันอ่าเมื่อธกส.ได้รับ เงินจากกระทรวงการคลังจะรีบดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีให้เกษตรกรต่อไป โดยจะกระจายการโอน ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศไทยประมาณวันละหนึ่งล้านราย คาด เริ่มทยอยโอนเงินได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ โครงการดังกล่าว ธกส.จะเร่งดำเนินการภายใต้การควบคุม การแพร่กระจายของ โรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะ ซึ่งนอกจากเกษตรกรไม่จำเป็นต้องมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้ว ยังสามารถใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของธกส.ถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ของทุกธนาคาร อ่า หรือใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชันของธกส. A-Mobile ถอนเงินโดย ไม่ใช้บัตร เอ ที เอ็ม ตู้ เอ ที เอ็ม ของธกส.ได้อีกด้วยนายอภิรมย์กล่าวค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเกษตรกรทุกท่านนะคะ ธกส.ก็จะ เร่งทยอยจ่ายนะคะ วันละหนึ่งล้านรายนะคะ คลิปนี้นะคะก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาวเกษตรกรไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Nan banna meang phetch ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามที่รับฟังมาจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ